สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Anfield Studio กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Mood of the Day ความรักวุ่นๆของหนุ่มวันไนท์สแตนด์นำแสดงโดยยูยอนซอกและมุนแชวอน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคลิปสปอยกันได้เลยค่ะ แบซูจอง ผู้จัดการสาวในบริษัทเครื่องสำอาง สาวเก่ง ที่เธอนั้นมุ่งมั่นในการทำงานอยู่ตลอด วันหนึ่งนางเอกรีบมาทำงานแต่เช้า แต่เจ้ากรรมวันนี้ดันซวย ลูกบาสโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ โดนหัวเธอเข้าอย่างจัง จนเธอล้มลงหัวขมำไปเลย ด้วยความอายกลัวคนจะเห็นนางเอกก็เลยรีบลุกขึ้นมา แล้วก็รีบไปทำงานทันที กาแฟหกใส่เสื้อของเธอจนเลอะไปหมด เมื่อมาถึงที่ทำงานนางเอกก็ต้องกลุ้มใจ ที่ยังไม่สามารถติดต่อนักบาสชื่อดังอย่างจินซอน ให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทได้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน แล้วคอมที่นางเอกใช้งานมานานก็ดับ จนลูกน้องในบริษัทเห็นยังบอกให้นางเอกซื้อใหม่เถอะ แต่นางเอกก็บอกว่ามันยังใช้ได้อยู่จะทิ้งทำไม แล้วลูกน้องก็เอาชุดใหม่มาให้นางเอกเปลี่ยน เป็นชุดสีชมพูหวานแหววเชียว เพราะนางเอกต้องไปพรีเซนต์งานที่ปูซาน แถมลูกน้องยังเอารองเท้าส้นสูงสีแดงให้เธอใส่ด้วย ซึ่งเป็นสีที่เธอไม่เคยใส่เลย เพราะมันดูเซ็กซี่เกินไป แจยอนพระเอกของเรื่องหนุ่มคาสโนวาเพลย์บอยตัวพ่อ เป็นเอเจนซี่กีฬาของบริษัทแห่งหนึ่ง เมื่อเขาบังเอิญเจอนางเอกตรงบันไดเลื่อนก็ถึงกับมองในความสวยของเธอ รุ่นพี่ที่ทำงานเห็นเขาก็ถึงกับแซวพระเอกว่า นี่มันสไตล์เหยื่อของแกชัดๆ ก่อนจะไปทำงานนางเอกก็แวะเจอเพื่อนที่ร้านกาแฟ แล้วก็บังเอิญได้รู้ว่าซูจอง เพื่อนสาวกำลังจะแต่งงาน กับหนุ่มที่เป็นรักแรกของเธอตอนสมัยเรียนด้วย แถมทั้งคู่ยังเพิ่งเจอกันก็จะแต่งงานกันแล้ว เพื่อนเลยแซะนางเอกว่า ฉันไม่อยากคบกับแฟน10 ปีแบบเธอหรอกนะ ไม่รู้จะได้แต่งหรือเปล่านางเอกเลยแกล้งทำเป็นไม่รู้จักหนุ่มคนนั้นที่เพื่อนจะแต่งงานด้วย แล้วก็รีบขอตัวไปทำงาน เมื่อถึงสถานีรถไฟไปปูซานนางเอกก็ยังส่งข้อความไปกำชับเพื่อนอีกคนว่า อย่าเล่าอะไรให้กับซูจองฟัง ต่อมาก็มีหนุ่มหล่อมานั่งข้างๆเธอ นั่นก็คือพระเอกนั่นเอง พระเอกแอบอมยิ้มเลยทีเดียว เพราะเขาแอบมองนางเอกมาตั้งแต่ตรงบันไดเลื่อนแล้ว แล้วก็เปิดเกมรุกจีบนางเอกแบบไม่ให้ตั้งตัวกันเลย ด้วยการชวนเธอกินแซนด์วิชนางเอกก็รีบปฏิเสธ เพราะเธอไม่ได้รู้จักมักคุ้นซะหน่อย จะมาชวนกินกันง่าย ๆ แบบนี้เลยเหรอ แต่เขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมทางกันไง กินหน่อยเถอะนะ แล้วนางเอกก็ยอมกิน สงสัยจะหิวนะเนี่ยนางเอกของเรา แล้วพระเอกก็เริ่มชวนนางเอกคุย พร้อมบอกว่าที่เราเจอกันมันน่าจะเป็นพรหมลิขิตนะทำเอานางเอกถึงกับสำลัก แล้วเธอก็บอกว่ามันแค่บังเอิญนะ แล้วเธอก็บ่นว่าอยากได้นมกล้วย ถ้ามีก็คงดี ถามกับพนักงานบนรถไฟว่ามีไหม แต่มันก็ดันไม่มีอีก แล้วนางเอกก็ต้องลุกขึ้นไปรับโทรศัพท์ แต่ก็บังเอิญชนกับโต๊ะรถเลื่อนขายของ จนก้นจำเบ้าไปที่ตักของพระเอก นางเอกก็ออกอาการเขินอาย รีบไปคุยโทรศัพท์ทันที แล้วช่วงที่รถหยุดพระเอกก็เลยลงไปซื้อนมกล้วย แล้วแอบเอามาวางไว้ให้นางเอก นางเอกเห็นก็ถามตรงๆเลยว่า นี่คุณกำลังจีบฉันใช่ไหม แล้วเธอก็รีบบอกว่าเธอมีแฟนแล้ว พระเอกก็ยิ้มท่าทางเข้าใจ แต่สักพักนางเอกก็เผลอหยิบนมกล้วยมากิน พระเอกจึงได้ถามว่าคุณโอเคกับผมแล้วใช่ไหม เธอก็บอกว่าไม่ใช่สักหน่อย แล้วพระเอกก็บอกว่ายังติดใจก้นของเธอ พร้อมทั้งเอามือตบขาตัวเองเบาๆ นางเอกเริ่มหงุดหงิดกับพฤติกรรมของเขา จึงได้บอกว่าฉันไม่ชอบผู้ชายแบบคุณ แต่แล้วเธอก็ได้ยินสิ่งที่ชวนอึ้งเมื่อพระเอกบอกว่า แต่ผมอยากจะนอนกับคุณ เพราะผมตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว นางเอกทนกับความทะลึ่งตึงตังของพระเอกไม่ไหว จึงได้ย้ายไปนั่งที่อื่น แต่สุดท้ายเธอก็ต้องกลับมานั่งที่เดิม เพราะที่อื่นก็มีเจ้าของนั่งอยู่แล้ว นางเอกจึงได้บอกกับพระเอกว่าให้อยู่เงียบๆ อย่าพูดอะไรอีก ต่อมาเธอก็ลุกไปรับโทรศัพท์อีกครั้ง แล้วก็กลับมาได้ยินพระเอกพูดถึงจินซอน นักบาสที่เธอกำลังตามหาตัวอยู่เพื่อมาเซ็นสัญญาด้วย นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เอาชื่อของพระเอกให้ลูกน้องไปเช็คดูว่าเขาเป็นใครกันแน่ แล้วเธอก็ได้รู้ว่าเขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของจินซอน หลังจากนั้นเธอจึงคิดจะเข้าหาเขาเพื่อหวังให้เขาเป็น connection ให้เธอติดต่อกับจินซอนได้ แล้วพระเอกก็ยินดีพานางเอกไปหาจินซอนด้วยกัน หลังจากนั้นพระเอกก็ไปเช่ารถเพื่อพานางเอกไปหาจินซอน แถมยังชวนเธอไปเที่ยวอีกด้วย เพื่อแลกกับลายเซ็นของจินซอน นางเอกก็บอกว่าเธอมีแฟนแล้ว แต่พระเอกก็บอกว่าแค่เที่ยวด้วยกันวันเดียวเอง ต่อมาพระเอกพานางเอกมาที่งานศพปู่ของจินซอน และบอกกับญาติของจินซอนว่าเธอเป็นภรรยาของเขาทำเอานางเอกชวนอึ้งอีกแล้วที่จู่ๆเขาบอกไปแบบนั้น แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่เจอตัวจินซอนอยู่ดี เพราะเขาออกไปแล้ว แล้วพระเอกก็ได้ชวนนางเอกกินข้าวด้วยกันก่อนกลับ เขารินโซจูให้เธอ แต่เธอก็ไม่ยอมดื่ม แต่พอผ่านไปสักแป๊บนึงนางเอกก็ลืมตัว แล้วก็เผลอหยิบโซจูมาดื่มจนได้ เธอก็รู้สึกอายพระเอกที่เผลอลืมตัวไปอีกแล้ว พระเอกเริ่มรู้สึกชอบในความโกโก้ตรงไปตรงมาของนางเอก แล้วพระเอกก็ขับรถพานางเอกไปทำงาน ระหว่างนั่งรถทั้งคู่ได้คุยกัน จนพระเอกรู้ว่านางเอกคบกับแฟนมา10 ปีแล้ว และเขาก็สงสัยว่าอยู่กับคนคนเดียวไม่เบื่อบ้างหรือไง แล้วก็ถามคำถามชวนอึ้งกับนางเอกว่าคุณเคย one night stand บ้างไหมนางเอกถึงกับถามกลับว่าอยู่กับคนคนเดียวมันไม่ดีตรงไหน มีอะไรสนุกสนุกทำกันตั้งเยอะแยะ พระเอกจึงพูดว่าสรุปคุณพอใจกับการมีคู่นอนคนเดียวใช่ไหมนางเอกจึงพูดว่าการช่วยตัวเองมันจะไปดีกว่าการแซบกับสาวๆได้ยังไงใช่ไหมล่ะ คราวนี้พระเอกถึงกับอึ้งกับคำพูดตรงๆของนางเอกบ้าง แล้วเธอก็จัดชุดใหญ่สั่งสอนเขาว่า สิ่งที่คุณทำมันก็แค่ความใคร่แต่สำหรับเธอแล้วมันต้องมีความรักถึงจะมีอารมณ์ทำอะไรแบบนั้นได้ พระเอกรีบเบรกก่อนนางเอกจะยาวไปกว่านี้ แล้วก็ชวนเธอไปกินของอร่อยๆที่ร้านแห่งหนึ่ง แต่นางเอกก็ไม่ยอมไปด้วย เมื่อถึงที่ทำงานนางเอกก็รีบลงจากรถ แล้วก็อวยพรให้พระเอกได้แซบกับผู้หญิงอีกเยอะ แทนคำบอกลาเขา หลังจากนางเอกลงจากรถไปแล้ว พระเอกก็เห็นว่าเธอลืมโน้ตบุ๊กเอาไว้ จึงรีบกลับรถเอาไปให้นางเอก ซึ่งตอนนี้นางเอกก็กำลังแย่อยู่พอดี เพราะเธอไม่มีข้อมูลที่จะ present งาน แล้วพระเอกเอาข้อมูลมาเปิดให้เธอได้ทันเวลา นั่นเริ่มทำให้นางเอกรู้สึกดีกับพระเอกมากขึ้น หลังจากนางเอก present งานเสร็จ เธอจึงนั่งรถไปที่ร้านอาหารที่เขาแนะนำและด้วยความหิวเธอก็รีบโซยอาหารทันที ซึ่งมันอร่อยตามคำล่ำลือของพระเอกจริงๆ เมื่อพระเอกมาที่ร้านก็แอบเห็นนางเอกนั่งอยู่ เขาจึงทักว่านี่ตามผมมาใช่ไหม อยากไปนอนกับผมแล้วใช่ไหมล่ะ ซึ่งร้านอาหารแห่งนี้ก็เป็นร้านของน้าพระเอก และเขาแนะนำกับน้าว่านางเอกเป็นแฟนของเขานางเอกอดต่อว่าพระเอกไม่ได้ที่บอกคนอื่นไปแบบนั้น และบอกว่าทำไมต้องทำให้ผู้หญิงรู้สึกดีแล้วหวังที่จะนอนกับเธอด้วย พระเอกก็บอกว่ามีผู้หญิงตั้งมากมายที่พร้อมจะนอนกับเขา และเห็นมันเป็นแค่เรื่องสนุกนางเอกจะบอกว่าสักวันคุณจะต้องอกหักเพราะผู้หญิงพวกนั้นสักคน เมื่อนางเอกขึ้นรถแท็กซี่กลับ พระเอกก็ยังตื้อให้เธอไปเที่ยวด้วยกันต่อ จนเธออดพูดไม่ได้ว่า นี่คุณจะตื้อให้ฉันไปนอนด้วยให้ได้หรือไง พระเอกจึงบอกว่าเรื่องนั้นผมยอมแพ้ไปแล้วล่ะนางเอกก็เผลอทำสีหน้าผิดหวังและถามว่าทำไมล่ะ เราก็เริ่มรู้สึกอายที่ทำอะไรแบบนั้นต่อหน้าพระเอก แล้วญาติของพระเอกก็รีบมาบอกว่าเจอตัวจินซอนแล้ว พระเอกกับนางเอกจึงรีบไปตามหาเขาที่สนามบาสเกตบอล แต่เมื่อไปถึงก็ปรากฏว่าไม่เจอจินซอนอยู่ดี หลังจากนั้นพระเอกพานางเอกไปตามจินซอนอีกที่หนึ่ง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่บรรยากาศดีมาก เมื่อนางเอกเห็นวิวสวยๆก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ต่อมาก็มีสาวสวยคนหนึ่งที่เคยนอนกับพระเอกมาทักทายเขา แต่พระเอกดันจำเธอไม่ได้ เรียกชื่อเธอผิดจนหน้าแหกนางเอกรู้แล้วว่าพระเอกนี่มันคาสโนวาตัวพ่อของจริง ขนาดนอนกับสาวจนจำชื่อไม่ได้ ต่อมาพระเอกยังพานางเอกไปเดินเล่น โยนเหรียญลงอ่างน้ำโชว์ skill โยนแม่นๆจนนางเอกถึงกับทึ่ง แล้วก็พาเธอไปไหว้พระขอพรด้วยกันต่อนางเอกแอบมองพระเอกด้วยความรู้สึกที่ดีมากขึ้น แล้วจู่ๆขณะที่เดินอยู่ฝนก็ตกหนัก ทั้งคู่วิ่งไปหลบฝนที่ศาลานางเอกรู้สึกเจ็บข้อเท้า เพราะเดินมาทั้งวันแล้ว เมื่อพระเอกเห็นแบบนั้นก็ช่วยดูและนวดเท้าให้กับเธอ และบอกว่าถ้ากลับไปแล้วให้เอาน้ำเย็นประคบเท้าเอาไว้ เขาบอกได้อย่างเชี่ยวชาญมาก เพราะเขาเคยทำให้พวกนักกีฬามาก่อน ต่อมานางเอกยังได้เห็นโมเมนต์ที่พระเอกเล่นกับเด็กๆอย่างน่ารัก อ่อนโยน สิ่งที่พระเอกทำกลับเริ่มทำให้ใจของนางเอกหวั่นไหว เธอรู้สึกประทับใจในตัวเขา พระเอกชวนนางเอกกลับ แต่นางเอกกลับเปลี่ยนใจจะไป one night stand กับเขา เมื่อถึงโรงแรมนางเอกก็ดื่มเบียร์ย้อมใจไปหลายกระป๋อง แล้วก็เดินมานั่งข้างๆพระเอกด้วยความกล้าๆกลัวๆพระเอกอดถามไม่ได้ว่าทำไมต้องรีบร้อน เพราะเห็นวันนี้คุณสอนผมซะมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องความรัก แล้วก็ชวนนางเอกคุยกันก่อนนางเอกจึงบอกว่ากว่าฉันจะกล้ามากับคุณมันไม่ง่ายเลยนะ แค่อยากลองเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างอื่นอย่าเข้าใจผิด พระเอกก็บอกว่าเข้าใจแล้ว พระเอกลูบไล้ผมนางเอกเบาๆทำท่าจะจูบแต่แล้วนางเอกก็แก้เขินด้วยการวิ่งไปปิดผ้าม่านจนพระเอกต้องบอกว่านี่มันชั้น15ใครจะมาเห็นพวกเรา แล้วนางเอกก็กลับมารุกจูบพระเอกก่อน แล้วพระเอกก็จูบเธอกลับอย่างดูดดื่ม ก่อนจะถามเธอว่าทำไมจึงตัดสินใจ one night stand กับเขานางเอกก็อ้ำอึ้งก่อนตอบออกมาว่า ฉันรู้สึกว่าคุณเป็นคนดี ถึงคุณจะนอนกับผู้หญิงง่ายๆ แต่คุณก็สนใจเธอเพียงคนเดียว และตอนเล่นกับเด็กๆ รอยยิ้มของคุณก็ดูเป็นคนจริงใจ นางเอกพร้อม one night stand กับพระเอกแล้ว แต่กลับเป็นว่าพระเอกรู้สึกคิดหนัก เหมือนรู้สึกผิดขึ้นมาซะอย่างนั้น เขาเลยหยุดไม่สานต่อสัมพันธ์กับเธอ แล้วชวนเธอออกไปสูดอากาศข้างนอกนางเอกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพระเอกถึงปฏิเสธเธอ เธอจึงได้รุกอีกครั้งด้วยการปลดกระดุมเสื้อของเขาเพื่อสานต่อ แต่พระเอกก็ห้ามเอาไว้และบอกว่าเราไม่ควรทำมันตอนนี้นางเอกรู้สึกเสีย self มากที่เธอโดนปฏิเสธ เธอจึงวิ่งออกไปจากโรงแรม พระเอกรีบตามออกมาอธิบายว่าที่ผมปฏิเสธคุณ เพราะว่าคุณสวย ยิ่งตอนคุณพูด คุณเหมือนไม่อยากตอบ แต่ก็ตอบอย่างตั้งใจทำเหมือนไม่รับของที่ให้ แต่คุณก็รับมันโดยไม่รังเกียจ คุณยังใส่ส้นสูง อดทนเดินตามผมตลอดทั้งวันอีกด้วย สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้คุณดูสวยนางเอกก็เพิ่งรู้ตัวว่าแบบนี้เหรอที่เขาเรียกว่าสวย แล้วพระเอกก็ชวนเธอไปสนามบาสเกตบอลนางเอกก็ได้เห็นเขาตอนสมัยเป็นนักบาสเกตบอลด้วย ทั้งคู่มานั่งกินเบียร์ด้วยกันในสนาม นั่งปรับทุกข์คุยกัน จนพระเอกได้รู้ว่านางเอกเป็นคนที่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไร ต่อมานางเอกก็ชวนพระเอกเล่นบาสบ้าง ทั้งคู่เล่นด้วยกันอย่างสนุก หลังจากใช้เวลาด้วยกันมาทั้งวัน ความรู้สึกดีๆก็เริ่มก่อตัวขึ้น ทั้งคู่กำลังจะจูบกัน แต่จู่ๆรปภ.ก็เข้ามาในห้องนั้น ทั้งคู่จึงรีบวิ่งไปแอบ หลังจากนั้นไฟในสนามก็ถูกปิด และมีเสียงปิดประตูด้วย พระเอกจับมือของนางเอกไว้ ทั้งคู่มองตากัน ต่างไม่อาจหักห้ามใจไว้ได้อีกแล้ว สุดท้ายทั้งคู่ก็ลงเอยความสัมพันธ์ one night stand กันในห้องฟิตเนส รุ่งเช้าก็ดันมีคนกรูเข้ามาในสนามบาสเกตบอลเต็มไปหมด ซึ่งพระเอกกำลังอาบน้ำอยู่ พระเอกก็เลยรีบวิ่งออกจากห้องน้ำด้วยผ้าขนหนูผืนเดียวนางเอกก็ต้องวิ่งหนีออกมาด้วยความอาย เมื่อถึงสถานีรถไฟ พระเอกบอกว่าถ้าจินซอนติดต่อมา เขาจะติดต่อกลับไป แล้วนางเอกก็ถามว่าเราควรบอกลากันยังไงดี จับมือกันดีไหม หรือว่ากอดลากันสักครั้งดีล่ะ ก่อนจะคิดได้ว่าไม่ต้องลากันดีกว่า ทั้งคู่มีสีหน้าผิดหวังเล็กๆ แล้วพระเอกก็ตัดสินใจบอกลาเธอ เธอก็บอกลาเขาเช่นกันนางเอกเดินขึ้นรถไฟ ส่วนพระเอกยังคงยืนมองเธออยู่ เมื่อนางเอกขึ้นรถไฟไปแล้ว เธอก็รู้สึกดี แต่เธอก็มีน้ำตาซ่อนอยู่ พระเอกเดินกลับไปพร้อมความรู้สึกพิเศษกับนางเอก แต่เขาก็ได้ตกลงกับเธอว่าเป็นแค่ one night stand กันตั้งแต่แรก แล้วพระเอกก็เจอกับจินซอน เขาบอกกับพระเอกว่าไม่อยากไปเล่นที่ NBA พระเอกก็พยายามเกลี้ยกล่อมเขา แต่สุดท้ายพระเอกก็ยอมรับในสิ่งที่จินซอนเลือก หลังจากนั้นพระเอกกลับไปบอกกับหัวหน้าที่บริษัท เรื่องที่จินซอนไม่เซ็นสัญญาไป NBA หัวหน้าหัวเสียกับเรื่องนี้มาก สุดท้ายพระเอกก็ตัดสินใจลาออกจากงาน ต่อมานางเอกนัดเจอกับแฟนหนุ่มที่คบกันมา 10 ปี เธอตัดสินใจบอกเลิกกับเขา เพราะเข้าใจแล้วว่าความรักครั้งนี้มันคงไปต่อไม่ได้ ต่อมาจินซอนมาขอให้พระเอกเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเขาเหมือนเดิม แม้จะไม่ไป NBA แต่เขาก็บอกกับพระเอกว่าเขายังคงเป็นดาวรุ่งในวงการบาสเกตบอลได้อย่างแน่นอน พระเอกจึงให้เขาเซ็นสัญญา และให้เขาเซ็นสัญญาให้บริษัทเครื่องสำอางของนางเอกด้วย หลังจากนั้นพระเอกก็เอาเอกสารไปให้นางเอกที่บริษัท แต่ไม่เจอกับเธอก็เลยฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ของผู้ช่วย พร้อมทั้งฝากโน้ตไว้ให้เธอด้วย ผู้ช่วยก็บอกว่านางเอกไปกินกาแฟกับเพื่อน และได้บอกร้านให้พระเอกตามไป พระเอกเข้าไปในร้านแล้วก็แอบได้ยินสิ่งที่นางเอกคุยกับเพื่อน เพื่อนก็ถามนางเอกว่าหนุ่มที่เธอเจอบนรถไฟใช่ไหมที่ทำให้เธอเลิกกับแฟน แต่นางเอกก็ปฏิเสธเพราะต้องการปิดซ่อนความรู้สึกเอาไว้ เพราะตอนนี้เธอไม่มั่นใจในความรักซะแล้ว และบอกกับเพื่อนไปว่ามันก็แค่วันไนท์สแตนด์เพื่อนก็รู้สึกเจ๋งที่นางเอกดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนไม่ยึดติดกับอะไรเก่าๆและเป็นคนที่มั่นใจมากขึ้น พระเอกที่ได้ยินก็แอบรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก เข้าใจว่านางเอกไม่ได้รู้สึกอะไรพิเศษกับเขา เมื่อออกจากร้านกาแฟนางเอกก็เจอกับพระเอก เธอแอบยิ้มดีใจแล้วก็ถามว่าคุณไม่ได้มาหาฉันใช่ไหม แล้วพระเอกก็บอกว่าผมมาหาคุณกะจะชวนคุณไปสนุกด้วยกันอีก คิดคิดดูแล้วเราก็ไม่ควรหยุดแค่ครั้งเดียวนะ ด้วยน้ำเสียงประชดประชันนางเอก ราวกับว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญอะไรกับเขา นั่นเพราะพระเอกรู้สึกโกรธนางเอกที่ได้ยินเธอพูดแบบนั้นก่อนหน้านี้นางเอกก็รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่พระเอกพูด คิดว่าเขาเป็นคนแบบนี้นี่เอง แล้วเธอก็เดินกลับไป พระเอกก็ตะโกนบอกว่าคุณไม่รู้จักผมดีพอนางเอกหันกลับไปบอกว่าฉันเพิ่งรู้ตอนนี้ว่าคุณเป็นคนยังไง พระเอกจึงบอกว่างั้นคุณก็อยู่กับความทรงจำเก่าๆรวมทั้งคืนนั้นด้วย แล้วผมจะหายไปจากชีวิตของคุณเองนางเอกกลับมาที่ทำงาน ผู้ช่วยก็บอกว่าพระเอกเอาเอกสารมาให้ ต่อมาพระเอกที่เสียใจไประบายให้รุ่นพี่ฟังว่าดูเหมือนเขาจะตกหลุมรักผู้หญิงเข้าจริงๆแล้ว รุ่นพี่ก็ถามว่าคนที่เจอบนรถไฟใช่ไหมแถมยังแซวพระเอกว่านี่ดูเหมือนนายไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะ ด้านนางเอกก็ไปปรับทุกข์กับเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังว่าวันที่เจอพระเอกมันแปลกๆมาก เธอซวยตั้งแต่เช้าโดนใครก็ไม่รู้ขว้างลูกบาสมาใส่หัว แล้วก็เจอผู้ชายบนรถไฟชวนไปนอนด้วย แล้วเธอก็ไปนอนกับเขา เหมือนทุกอย่างมันถูกกำหนดเอาไว้ เพื่อนจึงบอกให้นางเอกไปหาพระเอกแล้วก็บอกความจริงกับเขาซะว่าเธอรู้สึกยังไง แต่นางเอกก็กลัวว่าจะต้องเจ็บปวดเพราะเขา แล้วก็ร้องไห้กับเพื่อนบอกว่าฉันโง่มากใช่ไหมที่ไม่พูดความรู้สึกจริงๆออกไป ต่อมานางเอกก็เปลี่ยนไปเป็นคนใหม่ หลังก้าวเข้าสู่ฤดูหนาว เธอไม่จมปลักกับสิ่งเดิมๆยอมเปลี่ยนคอมเครื่องใหม่ แล้วผู้ช่วยก็เข้ามาทักนางเอกว่าแฟนหัวหน้าหล่อมากเลยค่ะ แล้วก็ยื่นนิตยสารให้นางเอกดู พร้อมแซวว่าอยากรู้จังว่าวันนั้นก็เขียนโน้ตอะไรให้กับหัวหน้า ฉันเอามันไว้ในซองเอกสารสัญญา และเป็นคนบอกเขาเองว่าหัวหน้าไปกินกาแฟร้านไหนนางเอกได้ยินแบบนั้นจึงรีบกลับไปหาโน้ตแผ่นนั้นทันที แล้วก็เจอโน้ตใบนั้นที่เขียนไว้ว่า ผมอยากทำให้ทุกๆวันคือวันของเรา หลังจากนั้นนางเอกก็รีบไปหาพระเอกที่สนามบาสเกตบอลที่จัดงาน แล้วก็เจอรุ่นพี่ของพระเอกบอกว่าพระเอกออกไปแล้ว พระเอกขึ้นรถไฟจะไปโซลแต่ในใจก็ยังคิดถึงนางเอก สับสนว่าเขาควรจะกลับไปที่งานดีไหม และเขาก็รู้ว่าวันนี้นางเอกจะมาในงานด้วย เมื่อเห็นลูกบาสที่เขาพกไปไหนมาไหนเป็นประจำ เห็นข้อความที่เขาเขียนไว้ว่าถ้านายสับสนก็ให้เชื่อความคิดแรก พระเอกตัดสินใจจะกลับไปหานางเอกทำตามเสียงหัวใจเรียกร้อง แล้วก็ได้เจอนางเอกที่มาตามหาเขาที่สถานี เธอจึงบอกกับเขาว่า วันนั้นที่เธอพูดที่ร้านกาแฟ เธอโกหกทั้งหมด พระเอกก็ยิ้มและถามว่าที่มาหาผมเพราะเรื่องนี้ใช่ไหม นางเอกก็ยิ้มและบอกว่าวันนี้ฉันอยากนอนกับคุณ พระเอกยิ้มอย่างมีความสุขพร้อมเข้าไปจูบนางเอก เรื่องราวของหนุ่มคาสโนวาตัวพ่อก็จบลงด้วยการตกหลุมรักสาวโกโก้ที่แสนจริงใจ แท้จริงแล้วเรื่องราวทุกอย่างอาจถูกกำหนดไว้ด้วยพรหมลิขิตก็เป็นได้ เพราะหนุ่มคนที่โยนลูกบาสใส่หัวนางเอกในวันนั้นก็คือพระเอกนั่นเองค่ะ